สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกถามเราบอก
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยังภันเต
บังสกุลาจีวรานิ
บังสกุลาจีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
บังสกุลาจีวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยากตานัง
ยากตานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งปัจจัย
ซึ่งปัจจัย
บังสกุล
บังสกุล
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งปัจจัย
ปัจจัย
บังสกุล
บังสกุล
กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้ทำกาละล่วงลับไปแล้ว
ที่ได้ทำกาละล่วงลับไปแล้ว
สาธุ
มาแม่
เลื่อนพ่อเลื่อนพ่อจ้ะ
สิยกอันนี้ออกก่อน
จุกกันเลยเออจุกนี่แบบไหนอะหมอ
รับจ้ารับแล้วจ้า
นี่รับตัวไหนนะ ไอ้เด้พ่อละละเตี้ย
กันตุ๊กให้มันติดกันตัว
ติดแล้ว
เดี๋ยวอย่าเข้า อ้าว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย